แรกกับผีมาเขียนให้ผีเด็กน้อยเก้าหนึ่งสองบัดมือที่สองเสียงเลขปูมา ปูมาหา เมื่อนั้นกะแปลกอยู่หรอก ปีใหม่แล้วล่ะล่ะวันที่ประมาณวันที่สองนี่ล่ะ เพิ่นมาว่าเอา
พี่เต้อยู่ไหน
เอาไปกินของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า เอาเอาเงินไปเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่ายื่นกระดาษให้มันทำเป็นเลข
อืม
เลขตัวนั่นค่ะเป็นเลขสามตัวแต่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกทุกท่านเนาะค่ะเมื่อนี้มีโอกาสได้มาอยู่ต่อหน้าองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะสาธุปู่ย่าอั่น เลขที่ให้มานี่ ขอให้มันออกเด้องวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มันเข่าสามตัวให้ลูกแจ็คบาทนี่เด้อสาธุ ค่ะ อัน มาวัดดอนผู้พอดีก็เลยเลือกสถานที่หม่องนี่เป็นหม่องปล่อยเลขเพราะว่า มาเข้าห้องน้ำเมื่อนั้นสิเว้าปาฏิหาริย์ให้ฟัง มากราบปู่กราบย่าแล้ว ก็เลยไปเข้าห้องน้ำย่างฮอดอัน หน้าสานี่ล่ะทั้งหลังจะเป็นสาใหญ่เนาะ ว่าแม่นสิบ่เข้าฮอดห้องน้ำเมื่อแล่นลุบเลย คือจังคนโดดน้ำตามแม้ว่าเป็นคนตกน้ำที่แรกหันไปเลี้ยวไปบุ้ยไผจะคนเงียบกริบเลย หลังจากมาขอโชคลาภ กลับไปไปถือเลขหมื่นกว่าบาทเมื่อน่ะนะมาขออยู่นี่แหละ ทึ่งขอทึ่งบ่เสือที่แรกนั้น เพิ่นโตดน้ำใส่ตามว่าซั่นนั่นผู้ใดหยอกว่าซั่นแต่ว่าเสียงคือคนโตดน้ำเนาะ ก็สิบ่มีไผมาเล่นน้ำดอกเพราะว่าหันไปบ่เห็นไผจ้าคน โดนเติบเพิ่นเด้จังค่อยเข้าห้องน้ำ แต่กลับไปแล้วไปถือเลขเพราะว่ามาขอให้มีโชคมีลาภเด้อปู่ย่าว่าซั่น ก็เลยได้ค่ะบาดนี้มื้อนี้ก็สิ ปล่อยรวดเดียวไปเลยเนาะค่ะเนาะเลขที่บ่คันได้ปล่อยแล้วก็เลขที่ปล่อยไปแล้วนะคะ รอบแรกกับผีมาเขียนให้ผีเด็กน้อยเก้าหนึ่งสองบัดมือที่สองเสียงเลขปูมา ปูมาหา เมื่อนั้นกะแปลกอยู่หรอก ปีใหม่แล้วล่ะล่ะวันที่ประมาณวันที่สองนี่ล่ะ เพิ่นมาว่าเอา
พี่เต้อยู่ไหน
เอาไปกินของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า เอาเอาเงินไปเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่ายื่นกระดาษให้มันทำเป็นเลข
อืม
เลขตัวนั่นค่ะเป็นเลขสามตัวแต่ว่าขออภัยตัวที่สามน่ะจื้อบ่ได้ปานใดเนาะ เพิ่นเขียนสามแปดสามประมาณนี้แหละ ถ้าจำบ่ผิด สามแปดสามปรากฏว่าปล่อยไปมือนั่น ลงคลิปในช่องไป ไปออกห้าน้อยค่ะแปดสามสามพอมือนั่นให้ไปห้าน้อยพร้อมเนาะห้าน้อยถือซูมือซูมือพี่น้อง ปูก็จะให้รายวันคัก แต่ว่าเล่าวหาพรุดเด้อปูเด้อ ออกแปดสามสามแต่บ่ฮู้ว่าสิมารัฐบาลไทยบ่นะคะ แต่ว่าเลขสุดนี้เสี่ยงไว้ ซื้อแล้วเสี่ยงไว้ เมื่อคืนนี้ฝันล่าสุดเลย ฝันดีแห้ง แต่ว่าก่อนหน้านี่สิบอกเลขตัวที่อันไปนั่งคิดที่บอกอัน ทางแอดมินไปว่า ไปไล่เบิ่งเลขเนาะฝันว่าเด็กเข้าห้องสอบ คือจังไปเป็นนักเรียนใหม่นี่ไหมเข้าห้องสอบครู่ผู้เก่าคุ้มห้องสอบนะถ่ายแล้วว่าซั่น เขาสิจี้มือนี่ละว่าซั่นเขากำลังโกนหัวว่าซั่น เอาก็ดีตัวก็สิได้ครู่ใหม่มาคุ้มห้องสอบเลยว่าในความฝันเจ้าของเลยไปลงซื้อนำเขา ก็บ่ฮู้ว่าหมายความว่าจังไดว่าเจ้าของไปเขียนชื่อนามสกุลในกระดาษ เอ สี่ น่ะมีชื่อคนเต็มไปหมดเจ้าของเขียนตัวหน่อยกว่าหมู่บาดนี้ผู้คุ้มห้องสอบผู้เป็นครูนะว่า อันเด็กหญิงพิมพรเจ้าคือเขียนตัวน้อยกว่าหมู่ชื่อเจ้านี่หมายเลขที่สิบหกเนี่ยเพิ่นว่าสอบคนที่สิบหกให้เข้าห้องสอบนะหมายเลขห้องสอบนะ ว่าอันเจ้าของนั่งโต๊ะที่สิบหกหันแหม่ คือเขียนตัวน้อยกว่าหมู่เขาสิเห็นบ่ ตัวน้อยก็สร้างได้คือเก่าสอบได้คือเก่าเลยว่าสิในความฝันหันว่า ก็เลยอันติดหนึ่งหกไว้เนาะค่ะงวดนี้นะคะ บาทนี้เมื่อคืนนี่เสียงอีกก็น่าว่าสั่น สิถือหรือบ่ถือกนองวดนี้ว่าสั่นอันเก้าหนึ่งสองบ่ออกรายวันน้ำมูว่าสั่นเสียงเก้าหนึ่งสองเมื่อคืนเนี่ย ฝันว่า เขาเจ้ามาลักเอาเงินแหม่ เจ้าของเอาเงินไว้ในลิ้นชักน่ะนะในเกะน่ะนะ เขาเจ้ามาขนอ้วนอ้วนลูกแม่ว่าสั่นเขามาขนเอาเงินในบ้านเฮาในห้องนอนเฮาเนี่ยว่าสั่น เขาเจ้าเปิดลิ้นชักออกมาเว้าไปไดก็บ่ฟังแหม่ทวงไปไดเงินข่อยเงินข่อยว่าสั่น เงินอยู่ในหัน ห้าสิบล้านบาท เขาก็เอาไปผู้ละมัดละมัดข่อยเลยไปคุบไว้ ได้ไว้ครึ่งหนึ่ง สิเหลือเขาเจ้าเอาไปแจกกันไหมผู้ละมัดสองมัดเอาไปแจกกันแหมโจรน่ะนะ ข่อยคุบไว้ได้ครึ่งหนึ่งเงินตั้งว่าห้าสิบล้านมาเอาข่อยได้จังใดว่าสั่น ข่อยเลยหอบไว้ข่อยเลยปิดลิ้นซักลอกไว้ที่เหลือเขาเจ้าเอาไปปั่นกันแม่โจรน่ะ แต่ว่าเงินในเกณฑ์น่ะทั้งหมดน่ะห้าสิบล้านอ้วนเขาเอาเงินเฮาแล้วห้าสิบล้านเงินเฮามีห้าสิบล้านเขาเจ้าเอาไปปั่นกันได้หนิว่าสั่นมันสิเหลือจักบาทวู้ว่าสั่นในความฝันว่า ว่าคือว่าโอ้ยเงินตั้งห้าสิบล้านตูคือบ่ไปฝากธนาคารเพิ่นว่า ก็ไว้ได้เกณฑ์นี่แล้วเอาไว้แต่ใส่เนาะเลยว่าสิ เอาเงินไปใส่อยู่กับว่าเอาเข้าธนาคารแล้วเลยว่าจังซี่ หรือสิบ่ออกธนาคารสิออกเลขใหญ่กับว่าจากงวดนี้เพราะว่าเจ้าของบ่เอาเงินไปฝากธนาคารเด้เด้ ตามปกติเงินห้าสิบล้านมันต้องอยู่ธนาคาร ในความฝันนะเมื่อคืนนี้เลยว่า เจ้าของตื่นขึ้นมาเงินกูขึ้นหลายแท้ตั้งหาสิบล้านให้เขาได้มาปล้นว่าซั่น <laughs> ชวนขึ้นบ้าน บาดนี้ก็สามเจ็ดเจ็ดสามนี่เป็นอายุเด้อค่ะ เพียงแต่ว่ามันออกดูดูออกทั้งลาวทั้งห้าน้อย เอฟ ซี ก็ถือจนวิ่นแล้วกับสองสี่นี่ก็ออกดูดู ก็เป็นวันเกิดวันที่ยี่สิบสี่อายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปด ก็ติดน่วมไปเนาะค่ะ แต่ว่าเน้นตัวเก้าหางเดียวคือเก้าคือเก้าหนึ่งสอง สองตัวนี้เน้นหนึ่งสอง มันบ่ทันได้ออกเก้าหนึ่งสองนี่บ่ทันได้ไปน้อยบ่ทันได้ออกลาว คิดว่าสิมารัฐบาลไทยเนาะค่ะอันนี้คือเลขทั้งหมดที่ปล่อยไปมีซ้ำนี่เนาะค่ะ มีหนึ่งหกที่เพิ่มมาเนาะกับห้าศูนย์ห้าศูนย์มาแต่ใสเงินหาสิบล้านเมื่อคืนเนี่ยราคาโจรมาปล้นบ้าน เดี๋ยวค่อยไล่ไปที่ละสองเนาะอันนี้คือทั้งหมดมีแค่นี้นะคะ แต่ว่าเน้นมาเก้าหนึ่งสองกับหนึ่งสองเพราะว่าบ่ทันได้ออกใส สามเจ็ดก็ไปแล้วสามแปดก็ออกไล่วันไปแล้วสามแปดสามแห่งออกตรงตรงแปดสามสามห้าน้อย ว่าแม่นหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยบอกเหรอ เอฟ ซี ได้เงินกัน
วันพฤหัส
จะเป็นหมานห้าน้อยพี่น้องเลขเล่ากันลุดแต่ห้าน้อยถือสู้มือ จักเป็นแนวใด เลขใหญ่ไก่ออกเด้ออย่าไปธนาคารเด้อผู้ขาผู้ฝากในธนาคารงวดนี้ <laughs> สิเอาเงินสดไปใส่ ให้ถือเด้อปู่เอ้ยอย่าให้มันอันมันยังให้มันซื้อได้ให้ออกสามตัวเตะเขาโกเก้าหนึ่งสองเอาจังจังจักงวดเลยเด้อ ปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ หนุนนำลูกหลานให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีให้สายบุญสาย เอฟ ซี เพิ่นถือกันทั้งประเทศเด้องวดนี้ขอให้เข้าเด้อปู่ให้ออกอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ล่ะแต่ว่าลูกอยากให้ออกตรงๆไปเลยเก้าหนึ่งสอง มองมันสีบ่อันมองมันสีซื้อได้หรือปู่เด้อ คือสีบ่อันดอกตี้สิบสองสิมีผู้อันอันอยู่บ่
ไม่น่าอั้นนะครับผม
ไม่น่าอันเนาะไม่ดังเท่าไหร่
ถ้าอั้นอีกก็
เออไม่รู้ตัวซื้อแล้ว
แมน
ค่อยๆหันไปเนาะ บ่จักตัวสิซื้อแต่กันอันอยู่ในนี่
เบิดแล้วล่ะ
เบิดแล้วเบิดตัวซื้อพี่น้องมีซ้ำนี่ละเบิดเนื้อเบิดกิ้งบ่มีละเลขบัดนี้ แต่ว่าห้าน้อยก็ออกไปแล้วเนาะแปดสามสาม เลขไงกับบ่มั่นใจวันสิมาบ่เลขที่ปู่เพิ่นให้นะคือสามแปดสาม เลยบ่เน้นให้เพราะว่ามันออกไปสามตัว เบิดสุดตัวละ ยังแต่เก้าหนึ่งสองบ่ทันได้ออกน้ำหมู่
ปู่ให้ตัวไหนครับปู่
ปู่ให้ตัวนี้ให้ไปกินปีใหม่นี่บัดนี้เจ้าของได้เถียงว่าปู่ปีใหม่มันกลายไปละให้ซาโพดหรือว่า
อืม
มันเอาไปออกอันห้าน้อยแปดสามสามนะเพิ่นให้สามแปดสามอ่ะ กับไก่กับก้าได้แต่สามแปดนะสัตว์
ปูมาเขียนให้เลยแม่นบ่
เขียนใส่กระดาษยื่นให้เลยสิเอาเอาไปกินของขวัญปีใหม่
ตัวไหนตัวไหนครับบุ๊ก
ก่อนเพิ่นจะยื่นให้เนาะเว้าความฝันบ่เบิดเดี๋ยวอันเว้ามันเบิดก่อน
อืม
เมื่อนั้นฝันว่าใส่สุด สุดไอ้พญานาค สุดนางรำพญานาคสีเขียว โอ้สีสีทองก่อนที่แรกบาดนี้ว่าสบายมันยาวไปหอดพุ่นนะยาวหลายเขาสีของแข้งของขาลมว่าซั่น พระเพิ่นเอิ้นไปอันล่ำงานพุทธาภิเษก สิไปล่ำให้เพิ่น ให้ไปใส่ชุดพญานาคเด้อเพิ่นได้ว่า บัดไปหอดงานปูปูเริ่มงานไปกำลังเริ่มสวดพระก็สวดปลุกปลุกเสกของดีอะนะเพิ่นได้ว่าหนูขอเปลี่ยนชุดแต่บ่ได้ว่าซั่นเปลี่ยนอยู่หลังโต๊ะนี่ล่ะว่าซั่นบ่บาปดอกเนาะว่าซั่น พอสุดมันยาวก็เลยไปเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียว กะซ้ำนั่นล่ะบัดปูเพิ่นได้อันถือกระดาษมาให้รางวัลว่าเอาไปกินของขวัญปีใหม่เด้อยื่นมือยื่นกระดาษให้ ให้ไปกินของขวัญปีใหม่ในหันมันเป็นหนึ่งไอ้แปดสามแปดสามเจ้าของได้จับกระดาษมาสาธุจังสี่ล่ะบัดมาเบิ่งเอ้าสามแปดสาม มันกลายปีใหม่เลยได้ปูเลยว่าเจ้าคือไห้ซาแถว่าสันได้ว่าจั่งซี้ก็เลยตื่นแต่มันก็กลายปีใหม่อีหลีเนาะมันสิมากินหลังปีใหม่กับว่าจาก แต่ว่ามันออกอันห้าน้อยไปแปดสามสาม เอฟ ซี ได้เงินกันเมื่อนั้น
แต่ว่าเพิ่นมาเขียนให้เบิกทรัพย์น่ะคือ
แมนก็เลยบ่เน้นนะย่านมันบ่ออกความมันออกไปสามตัวแต่ก็ซื้อไว้แน่เพื่อมันมาเนาะสามแปดนี่สิอันบ่บ่เป็นตาอันดอกมั้ง
แต่ปู่มาเขียนให้สามแปดสาม
คันบ่ได้นะ สามแปดสาม
สามโตว
สามตัว
สามแปด น่าจะอั้น
อันอยู่บ่
ตรงมันตรงเลขดังอีก ผมดูมาเมื่อ้เช้า
โอ
อืม
ยังจะดังอีกพี่น้อง
แมน
อุตส่าห์ว่าไม่สวยเลยเด้สามเจ็ดนี่มันออกจนวิ่นนะ ออกเครื่องเล่าเครื่องน้อยเครื่องเล่าเครื่องน้อยเอาอยู่จังสันน่ะ
มันเกี่ยวกับ
มันจะมาไหมแค่นั้นแหละสามเจ็ดถ้าซื้อสามแปดไม่ได้เพราะมันเป็นอายุเบิกทรัพย์นะสามเจ็ดย่างสามแปด
เลขไหน
ในโชว์ตัวเลขนะครับ
กันอันกับเบิดตัวสีสื่อคือกันนะพี่น้อง แต่ว่าหันส่งฝันคือคืออยู่กับมือนั้นฝันว่าผีจ้างหมอลำแต่หันบ่ฝันเป็นเลขเด้ เสียงเลขสุดนี่ล่ะ เก้าหนึ่งสองกับสามแปดสามฝันว่าผีจ้างหมอลำอยู่ในเมืองอุดรน่ะ เบิงเบิดบ้านเบิดเมือง เบิกทราบก็ได้ไปเบิงน้ำเขา เอาอันเจ้าสมาถือหลายแต่ย่ายอันนึงเต้นอยู่เทิงโต๊ะ เต้นอยู่โต๊ะอันจีนน่ะนะขึ้นโต๊ะจีนเต้นเลยหักลงข้ามองหัวขวัญว่าสันจะจะมวนเนาะย่ายว่าสันถือหลายปันใดว่าสันถือเบิดบ้านเบิดเมืองหันแล้วย่ายว่าน่ะ
อืม
แต่ว่าหันเป็นผี เพิ่นเอาหมอลำเจ้าของก็ไปเบิ่งหางเครื่องเต้นว่าซั่นโอ้ยเมืองผีก็มีหมอลำเลยว่าจังซี่
เบิกทรัพย์เสี่ยงเลข
ถือแต่ว่าหันบ่บอกว่าถือตัวใดหันนะฮู้แต่ว่าถือเลขเบิดบ้านเบิดเมือง
อืม
เที่ยงนี่ล่ะสามแปดสามกับเก้าหนึ่งสอง
ต้อง ค่ะ
เมื่อนั่นน่ะแต่ว่าเด็กสุดนี่คิดว่าสีคือๆอยู่บ่เคยฝันได้ไปเบิ่งหมอลำน้ำเขากับฝันเนาะ
ค่ะ
กับฝันนั่นได้มีเงินหาสิบล้านเมื่อคืนนี่เขามาปล้นไปแต่เอาบ่หมดเจ้าของก็เลยได้ปิดเกะท่านแต่ว่าโจรได้มาปล้นเอาไปแบ่งกัน
อืม อืมห้าสิบล้าน
คัน เออแสดงว่า เอฟ ซี ก็สิถือเลขนำอยู่
ค่ะ
คันฝันว่าได้เอาไปปันกันนะคันเอาผู้เดียวนั่นตีมันสิออกแต่เจ้าของ <laughs> ผู้เดียวอะนะ
อื ม
เลขที่บ่ได้ออกบอกผู้อื่นนะมันสิออกคันฝันว่าเอาผู้เดียว
ค่ะ
อันนี้ได้เอาไปปันกันกับอันรอบนั้นฝันว่าผีจ้างหมอลำเบิงเบิงในอุดรเด้เด้ในจังหวัดอุดรเด้เด้กลางเมืองอุดรเบิงเบิดบ้านเบิดเมืองเจ้าของก็ย่างไปเบิงน้ำเขาไปเที่ยวในเมืองอุดรน่ะนะ
อืม
คิดว่าสีคือๆค่ะงวดนี้ เอฟ ซี กับพิจารณาดู
ค่ะ
ถ้าฝันกับฝันดีเติบหนึ่งอยู่
อืม
อ่ะชัดบ่
อ่ะ